ฮัลโหล
Hello ทุกคน
วันนี้เราจะไปกินข้าวกับ Family
เดี๋ยวเราไปกินอาหารจีน
ชื่อร้านอะไรเบบี
หยู หยู ยู่ Yu Ting Yuan
<laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะคะ
โอเค
โอเค เราก็มาถึงแล้วนะ
ถึงแล้วร้านยังไม่เปิด
อยู่ที่ โรงแรม Four Seasons เนาะบาบี
ใช่
ร้านยังไม่เปิดร้านเปิดสิบเอ็ดครึ่ง เราถึง
ตอนนี้
ก่อนเวลา
เห็นไหม สิบเอ็ดโมงยี่สิบหก แต่ก็ใกล้จะถึงแล้วแหละ ใกล้จะเปิดแล้ว
เราถึงก่อนเวลานิดหนึ่ง วันนี้ก็คือมา Happy Birthday ย้อนหลังป๊าป๊า เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว้าว ไหน
เป็นเมนู for lunch คิดว่าดินเนอร์ก็น่าจะมีอีก
มีรูปไหม
ไม่มีรูป ตัวหนังสือล้วนๆ
ไม่มีรูปเลยตัวหนังสือล้วน เปลี่ยนเลย โอเค ไม่เป็นไร
ไม่พิมพ์ภาษาไทย
ไม่มีรูปภาพ มีแต่ตัวหนังสือ
ติ่มซำ
เดี๋ยวไปสั่งอาหารก่อนนะคะ ก็สั่งอาหารไปแล้ว นี่ก็คือโต๊ะที่เขาจัดเอาไว้ นี่คือป๊าป๊า
ลุงตุ้ยกินเหมือนลูก
ลุงตุ้ย ย้อนแสงนิดนึง
จะใช้เป็นส่วนตัวนะคะ ด้านนอกตัวนี้จะเป็น sharing ตรงกลาง
น่ารักไม่น่ากิน
<laughs> กินเร็ว
พูดดีๆอ่า
นกอ้วนอะ กินเลย
น่ารักจริงๆร้อนแน่นอน
ให้พี่เขาลงอาหาร
ปานร้อน ที่ปาก
หมุนมาถ่ายรูปเล่น ปรุงเป็ด เออ bye bye เนาะ
ฮัลโหล กล้องมาอยู่ในมือเฟิร์สแล้ว นี่เมื่อกี้เรากินเซตติ่มซำไปมากมาย ซึ่งตอนนี้หมดแล้วแหละ แล้วก็
รอ
รอเป็ดปักกิ่งที่เมื่อกี้แพรถ่ายไว้ให้ดู
ใช
เดี๋ยวรอกิน่กันต่อจ้า
เมื่อกี้ก็บอกไปกุ้มมาแล้วนะ บอกไปกินมาแล้วมั้ง
เอาเป็นข้ออยู่เหรอ
มีหมดแล้วไม่ต้องกิน
ข้าวขาวดำนะ
จ้า เหลาดอกหมาก
อิ่มไหม
เรียบร้อย
หวาน
อิ่มมาก
<laughs>
แล้วแต่ เนื้อของหวานค่อยไปกิน
ตึดึง
เลนไปโดนอะไรความ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday,
เย
Happy birthday Birthday enjoy
้
Thank you thank you
ครับขอบคุณจ้า
ค่ะ ย้อนหลังย้อนหลัง
ย้อนหลัง
ย้อนหลังย้อน
ย้อนหน้า
สองนิ้วหน่อย <laughs> ไหนเค้กบะ ว่องไวมาก
เนี่ย
ระวังเขาเขียนอะไร
โอเคเมื่อกี้เราก็ Happy Birthday ย้อนหลัง คุณพ่อ <laughs> นี่นะ
เอาทานเลยหมูก็กินก็ว่าอิ่มเอาเลยกิน
กินเสร็จแล้วกำลังจะเดินไปคาเฟ่กันต่อ อิ่มมาก อร่อยด้วย โอเค นี่คือบรรยากาศนะคะ เดินไปเรื่อยๆ ไปคาเฟ่ <laughs> มีบีบีวิ่งไปวิ่งมา <laughs> ไปตามมาตามมา เป็นร่องๆด้วย สรุปมัวแต่ถ่ายเดี๋ยวหล่น
มัวแต่ถ่ายตกน้ำไม่รู้ตัว
ใช่ บรรยากาศ
อยู่ดีๆแล้วก็ตายบรรยากาศ
ถึงในคาเฟ่แล้ว อยู่ในส่วนของโรงแรมเลย
ป้ายราคาไม่บอกป้ายชื่อคาเฟ่ก็ไม่บอก ไม่บอกไม่บอกราคาไม่บอกชื่อเลย
ใช่ปะ เวอร์ไป
บ๊ายบาย
ล้านสองล้านก็ยังค่อยไอ้นี่
เดี๋ยวเดินออกไปตรงนู้น
อยู่คาเฟ่ อร่อยมาก อร่อยทุกอย่างใช่ไหมคะ
ใช่
ขนมก็อร่อย เรากินเราเป็นคนกินง่ายด้วยแหละ <laughs> มาตามกันได้นะ
ซื้ออะไร
ให้ดูบรรยากาศในร้าน
ไปไหน
นี่ก็คือชื่อคาเฟ่โอ้ย
บาง
<laughs> นี่หน้าร้านเขา อันนี้เราก็เดินมาจาก คาเฟ่นะคะ ในส่วนของโรงแรมเหมือนเดิม เหมือนจะเป็นนิทรรศการอะไรสักอย่าง อืม สวยนี่ เป็นนิทรรศการรูปภาพ นี่รูปนี้สวย อยู่ก็ได้เที่ยวนิทรรศการภาพเฉยเลย <laughs> อันนี้เป็น โอเค เรากลับถึงบ้านแล
ก้ลับมาที่บ้านแล้ว
ว เมื่อกี้อาหารอร่อย คาเฟ่ก็ดี เนาะ
ใช่ อิ่มมาก
<laughs> ไปตามกันได้ค่ะ บ๊ายบายเจอกันใหม่
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้า